各位同学好 สวัสดีผู้เรียนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เหล่าชื่อจะพาไปรู้จักกับคำศัพท์ประโยคเกี่ยวกับรถโดยสาร เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง BTS ชิงกุย BTS ชิงกุย รถไฟฟ้า BTS ตี้เถี่ย ตี้เถี่ย รถไฟฟ้าใต้ดิน กงก้งชื่อเชอ กงก้งชื่อเชอ หรือ กงเจียวเชอ กงเจียวเชอ รถเมล์รถประจำทาง ช่วงเถียวเชอ ช่วงเถียวเชอ รถสองแถว ซานหลุนเชอ ซานหลุนเชอ รถสามล้อ ตูตูเชอ ตูตูเชอ รถตุ๊กตุ๊ก เมี่ยนเปาเชอ เมี่ยนเปาเชอ รถตู้ 巴士巴士 รถบัส 摩托车摩托车 รถมอเตอร์ไซค์ 摩的摩的 มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ต่อไปไปดูประโยคกันนะคะ请告诉我怎么去水门请告诉我怎么去水门ช่วยบอกฉันหน่อยประตูน้ำไปยังไง请问从这儿去火车站怎么走请问从这儿去火车站怎么走ขอถามหน่อยค่ะ จากตรงนี้ไปสถานีรถไฟยังไง到下一个十字路口轻轨站就在左边到下一个十字路口轻轨站就在左边ถึงสี่แยกหน้าสถานีรถไฟฟ้าจะอยู่ด้านซ้าย坐什么车去最方便呢坐什么车去最方便呢นั่งรถอะไรไปสะดวกที่สุด坐摩的去最方便坐摩的去最方便นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปสะดวกที่สุด去水门你得坐77路公交车去水门你得坐77路公交车ไปประตูน้ำคุณต้องขึ้นรถประจำทางสาย 77在胜利纪念碑坐面包车在胜利纪念碑坐面包车ขึ้นรถตู้ที่อนุสาวรีย์从这儿坐嘟嘟车去考山路可以吗从这儿坐嘟嘟车去考山路可以吗จากที่นี่นั่งรถตุ๊กตุ๊กไปถนนข้าวสารได้ไหม อย่าลืมนำคำศัพท์ประโยคไปทบทวนและฝึกฝนนะคะ我坐嘟嘟车去考山路了。